อันนี้เป๋นเห็ดถอบแม่ฮ่องสอน กิโล 420 แม่เยียะกิ๋น
จะต้มเห็ดถอบ
โอ้ เห็ดถอบครับ อาหารต๋ามฤดูกาล ลาบก็ขายบ่ดีอะ เขาเมากิ๋นเห็ดถอบอะ ต้มเค็มครับ วันนี้ต้มเค็ม อื่นก็ตั้งน้ำนะครับ ตั้งน้ำหื้อเดือด ก็เดี๋ยวก็จะใส่หอมแดงนะครับ หอมแดงหอมแขกนะครับ ซอยนะครับ ใส่ลงไป ก็จะตามด้วยกะปินะครับ กะปิลงไปนะครับ ปรุงรสบ่ได้อะหยังมากมายนะครับ ก็ใส่ชูรส ใส่เกลือแหมหน้อยนะครับ ต้มเค็ม ใส่เห็ดถอบลงไปนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ นุ่มดีขนาดอะ อบแตกดังต๊อบ อาหารต๋ามฤดูกาลนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้มเค็มเห็ดถอบนะครับ ยายอ้วนกิ๋นข้าวละ